Eweadn S ไนน์ เมาส์ที่รูปทรงถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน เป็นรูปทรงของ Razer Viper V สาม แต่ภายในจะเหมือนกันหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
Gaming Gears Thailand.
สวัสดีครับ ผมโอจาก Gaming Gears Thailand วันนี้เราเคยรีวิว Eweadn เอส เจ็ด ไปแล้ว ที่รูปทรงมีความคล้ายกับ G Pro เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง ว่ารูปทรงที่เหมือนกับ Viper V สาม เนี่ย แต่เป็นรุ่น เอส ไนน์ ของ Eweadn เนี่ยเขาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะ สีสันเขาเยอะกว่า แล้วก็ใช้ได้ แปดพัน เฮิร์ตซ์เหมือนกัน เริ่มจากภายในกล่องกันก่อนนะครับ ในกล่องนะครับจะมีตัวเมาส์ grip tape กันลื่น แล้วก็เมาส์ปีก รวมถึงคู่มือการเชื่อมต่อ ส่วนตัวสายเมาส์นะครับจะเป็น ยู เอส บี A to C ความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตร นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อารมณ์เหมือนแมลงเต่าทองอ่ะ <laughs> ก็คือเป็นสีแดงเงาๆนะครับ แล้วก็มี scroll wheel เป็นสีดำ จริงๆก็มี เอส ไนน์ Pro เอส ไนน์ Max เอส ไนน์ Ultra และในส่วนที่ต่างกันนะครับ แต่ละรุ่นก็จะเป็นเรื่องของ Polling Rate Switch แล้วก็น้ำหนัก มาดูผิวสัมผัสกันนะ ก็คือมันดูแบบพรีเมียมนะสำหรับผมนะ ผมว่ามันดูพรีเมียม ผิวสัมผัสนะครับ เป็น Nano Skin Coating แบบเหมือนจะมันเงาแต่ก็ด้านๆ แล้วก็ตัว body นะครับ ก็จะใช้คำว่าลื่นน้อยๆ นิดๆ หน่อยๆ แต่เขาก็มีการลื่นมาให้ ถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกว่าลื่นก็สามารถติดเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็แก้ปัญหาคิดมาให้แล้ว แต่ที่ผมผมว้าวก็คือว่ามันเหมือนกับ Razer Viper V สาม Pro นะครับ ที่ทำกับ Sentinel Edition มาก โอเค ซึ่งราคานะครับ ถ้าเราไปเทียบกับ V สาม Pro เนี่ย เรียกว่าต่างกันมากเลย แต่เรื่องวัสดุนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่กองแกงนะ ผมลองบีบแรงๆ ก็ถือว่าไม่ยวบ น้ำหนักนะครับทำได้ดีอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กรัม ส่วนในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้มีแค่ไฟบอกสถานะต่างๆนะครับ เหมือนกันกับด้านบนตัวเมาส์ นี่มีด้านใต้หนึ่งจุด แล้วมีด้านบนหนึ่งจุด หนึ่งจุดว่ะทุยหนึ่งจุด เหมือนกันเลย ซึ่งการบอกข้างบนเนี่ยครับ เป็นการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเนาะ อ่า ด้านล่างก็จะเป็นบอกถึงการเชื่อมต่อ มาดูปุ่มกันบ้างดีกว่า ปุ่มด้านล่างนะครับ มีหนึ่งปุ่มกับสวิตช์โยกอีกหนึ่งอันนะครับ ต่างกันสองอัน ซึ่งปุ่มสำหรับสลับนะครับ ก็คือเขาเป็น tri mode มาอยู่แล้ว จะเล่นใช้สายก็ได้ dongle สองจุดสี่ ก็ได้ หรือบลูทูธก็ได้ โดย dongle เขาจะมีจุดเก็บอยู่ตรงนี้ ก็เราก็เปิดมา ก็หยิบ dongle ออกมาได้เลย มาดูถึงตัวสเปคกันดีกว่า เซนเซอร์ที่เขาให้มานะครับ เป็น พี เอ ดับเบิลยู สามสามเก้าห้า รุ่นที่ผมได้มานะตัว เอส ไนน์ ธรรมดา ส่วน Polling Rate ที่จะได้สำหรับตัวนี้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ มาถึง เอ็ม ซี ยู ของรุ่นนี้นะครับ เป็น แพน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็สวิตช์จะเป็น Huano ห้าสิบ เอ็ม เรียกว่าเป็นสวิตช์แบบ standard แล้วกันเนาะ มาดูถึงแบตเตอรี่กันดีกว่า แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ได้นะ ห้าร้อย มิลลิแอมป์เขาบอกว่าใช้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง แต่ใน Product Description ที่เราได้มานะครับ เขาไม่ได้บอกนะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแบบไหน ให้ผมเดานะ น่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ส่วนของการ test เล่นเกมแล้วกัน หลังจากลองใช้งานนะ Eweadn เอส ไนน์ ไปสักพักหนึ่งก็บอกเลยว่าถ้าสเปคขนาดนี้นะ เดี๋ยวฟังราคาก่อน ตัวเนี้ยพันต้นๆนะครับ ไม่เกิน พันสองร้อย บอกเลยว่า feeling เนี่ยได้เลย เรียกว่าสมราคาหรือว่าเกินราคา แล้วก็รูปทรงเนี่ยที่คล้าย Viper V ทรี เนี่ยถือว่าแอบทำแอบทำการบ้านหรือเปล่าวะ ก็คือมันได้ feeling ของ Razer ตัว สี่ห้าพันนะถ้าจะมองในมุมงานประกอบกับวัสดุนะ ผมว่าผ่าน ในส่วนของเซนเซอร์ สามสามเก้าห้า เนี่ย กับสเปคที่เขาให้มาเนี่ย ต้องบอกว่าแรงใช้ได้ แต่ท้ายที่สุดมันเหมาะกับใคร ก็ผมมองว่าก็เหมาะกับคนที่ชอบทรง วี สาม นะ ในราคาประหยัดงบเบาๆ รวมถึงก็จะได้เทคโนโลยีของ Polling Rate สูงๆไปด้วย เรียกว่าเล่นเกมสนุกในราคาพันต้นๆได้เลย วันนี้ Gaming Gear Thailand ก็ขอบคุณฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สนับสนุนเราแค่ง่ายๆ ช่องสำหรับเด็กติดเกมที่ไม่ไร้สาระกับ Gaming Gear Thailand
Gaming Gears Thailand.